ทุกคนปีนี้เป็นปีแรกที่พี่ตุ๋มเนี่ยได้เจอเห็ดผึ้งหวานเยอะมากที่สุดเลยค่ะ จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ นี่เห็ดผึ้งดอกแรกนะคะ ที่พี่ตุ๋มเจอในวันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มาเจอดอกนี้เป็นดอกที่สองค่ะ ขาน้องเขาขาวอวบแล้วก็ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะ ดอกสวยมากๆเลย คือเห็ดผึ้งหวานเนี่ยพี่ตุ๋มไม่ได้เก็บขายเนาะ ก็จะเก็บกินค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะ มันไม่ได้เกิดเยอะนะคะ และก็เนี่ยทุกคนเดินไปอีกแป๊บเดียวเนี่ยก็ไปเจออีกแล้วค่ะ น้องน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยอะ ดูสิคะ อวบอันมากเลยอะทุกคน คือมันกำลังมีความน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดินไปอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ไปเจออีกแล้วค่ะ นี่ทุกคน สองดอกติดกันค่ะ อยู่บริเวณเดียวกันเลยนะคะเนี่ย คือเห็นแล้วก็คือแบบว่า โอ้ย ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่พี่ตุ๋มเนี่ยเก็บเห็ดเพลินมากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนก็ได้แล้วเนี่ยก็มาวางไว้แบบนี้นะคะ ให้ดูความสวยงามค่ะ แล้วก็นี่ทุกคน เห็ดผึ้งหวานตัวนี้นะคะ จะขายาวนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้องมาหลบอยู่ใต้หญ้าอีกค่ะทุกคน ดูสิคะ ก็เช็คหัวมันซะหน่อยนะ โอ้ย หัวแน่นดีค่ะ แล้วก็ขาก็ตันใหญ่ดีด้วยนะทุกคน ดูสิคะ ขาแน่นปักเลยค่ะ แกงคงจะอร่อยน่าดูเลยนะเนี่ย ดูสิคะ เป็นความภูมิใจนะเนี่ย แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงค่ะ จุดนี้ก็ไม่ไกลกันนะคะ ก็มาเจอน้องเขาค่ะ ดอกกำลังแกงอร่อยเลยค่ะเนี่ย เห็ดผึ้งหวาน sweden ในช่วงนี้นี่ออกเยอะเลยนะ พี่ตุ๋มเนี่ยก็ต้องตระเวนหาป่าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความสุขทางใจค่ะทุกคน นี่ยิ่งมาเจอดอกแบบนี้นะคะ ตะมุตะมิเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันมีความแบบว่าดีใจอ่ะ มันปลื้มปริ่มอยู่ในใจบอกไม่ถูกอะทุกคน นี่ดูสิคะ มันมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ตบหัวมันซะหน่อย นี่มีเด็กด้วยอ่ะทุกคน <laughs> แล้วก็เนี่ยอยู่ในจุดเดียวกันนะคะ เนี่ยสี่ดอกเลยค่ะ เนี่ยน้องขายาวเนาะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลกันนั่นนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ได้มาสี่ดอกนะคะ แล้วก็ไปเจอดอกนี้อีกค่ะทุกคน ก็อยู่ไม่ไกลกันนะ อยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ป่าเดียวกันทั้งหมดเลยทุกคน เวลาเจอเห็ดผึ้งหวานเนี่ยมันดีใจเหมือนเราถูกลอตเตอรี่ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ สงสัยเพราะว่ามันหายาก และเนี่ยก็มาเจอน้องอีกค่ะ น้องสองตัวนี้นะคะ เป็นดอกสุดท้ายค่ะ ที่พี่ตุ๋มเจอในวันนี้นะคะ จะบอกว่าวันนี้เก็บเห็ดอย่างมีความสุขมากเลยค่ะทุกคน และก็นี่นะคะคือผลงานของวันนี้ค่ะ